ค่ะก็วันนี้มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอดนะคะก็เราเปิดมาด้วยผลไม้ของ เอ่อน้องควานเลยนะคะน้องควานทั้งสามท่านนะคะก็ได้คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากแดนไกลนะคะ ที่ท่านส่งคะแนนนะคะมาเมตตาให้กับน้องๆนะคะเด็กๆที่ปิดเทอมมาจากที่สุรินทร์นะคะได้กินที่พัทยานะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่จากแดนไกลมากๆเลยนะคะ
ครับขอกราบขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มอบผลไม้ให้เราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่จากแดนไกลด้วยนะคะที่มอบทุเรียนนะคะให้น้องๆเอ่อทั้งสาม คนนะคะแล้วก็แม่ควานพี่ควานด้วยน้องควานดีใจไหม
ดีใจครับดีใจมากๆเลยครับ
อยากกินพอดีเลยก็แม่ก็ทักมานะคะคุณแม่จากแดนไกลเนาะวันนี้เมตตาทุเรียนให้เด็กๆนะคะแล้วก็เมตตาผลไม้ให้น้องช้างของเราด้วยนะคะก็เมตตาผลไม้ให้น้องๆนะคะทั้งสามเชือกด้วยเชือกละสิบตะกร้าเช่นกันนะคะวันนี้คุณแม่ก็เมตตาทั้งคนและช้างเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ คุณแม่จากแดนไกลนะคะที่ท่านเอ็นดูเมตตาน้องบุญรอดนะคะช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะครับผมก่อนลูกครับผม
ครับ
นี่น้องรอดก็ยังแบบ คุกฝุ่นมาตลอดเลยนะคะก็ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะคุณแม่ ที่เมตตาเสมอมานะคะเดี๋ยวให้น้องควานนะคะ จัดป้อนผลไม้ให้กับน้องๆเลยนะคะมาก่อนมาก่อนเร็วเชือกละสิบตะกร้านะคะเดี๋ยวให้น้องควานจัดเรียงป้อนให้เลยค่ะ
ครับขอกราบขอบคุณคุณแม่จากแดนไกลนะครับที่เข้ามาเมตตาพวกหนูและน้องช้างในวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ได้เลย
จ้าอันนี้ก็จะเป็นเชือกละสิบตะกร้านะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสามคนก็ช่วยกันป้อนเลยนะคะจะได้รวดเร็วนะคะ
ครับเชือกละสิบตะกร้านะครับ
ไปสองแล้วนะคะ สี่นะคะ
สี่ หก
แปดแล้ว
เจ็ดแปด
อันนี้ก็กำลังจัดป้อนให้กับทั้งสามเชือกเลยนะคะขอขอบพระคุณคุณแม่จากแดนไกลเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านเอ็นดูเมตตาครอบครัวของน้องบุญรอดวันนี้มาป้อนผลไม้ให้น้องๆนะคะแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนะคะน้องๆของเราทั้งสามคนนะคะ
เก้าสิบ
ก็อันนี้เดี๋ยวอ่าพี่กั๊กโชว์อันนี้ของแม่ไม้นะคะ
ตัวนี้ล้นตะกร้าเลยนะครับ
อ่าของแม่ไม้
ขอบคุณค่ะกันเร็วขอบคุณค่ะสวยๆสวยๆยกงวงด้วย บดสูงนะ
อ่านี่นะคะก็ให้กับแม่ไม้ก่อนนะคะกิ่งอย่าพึ่งเด้อ อ่ะน้องน้องมากินก่อนค่ะน้องมาขา อันนี้ก็จัดป้อนให้กับแม่ไม้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะให้กับคุณพ่อนะคะ ก็สาธุบุญกับคุณแม่ใจดีนะคะ จากแดนไกลมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาเอ็นดูนะคะ ครอบครัวของน้องๆหลายๆเชือกรวมถึงครอบครัวของเรานะคะ อันนี้ก็กำลังนำผลไม้ของรอดนะคะ มาจัดเสิร์ฟให้โอ้ยรักกันอีกแล้ว มากินก่อนเร็วๆโอ้ยรักกันรักกันนะคะ น้องรอดจ๋า ก็สาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญทานที่คุณแม่ได้ทำกับน้องๆนะคะ
ครับผม
หนุนนำไปยังคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลและทุกๆท่านในครอบครัวประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ อย่าจนนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณแม่ขาเงินทองไหลมาเทมานะคะ ธุรกิจกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะครับผมอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับคุณแม่อีกครั้งก่อนครับ ครับ
ครับผม เนี่ยกินกล้วยทั้งเปลือกเลยหิวแรงแล้วเอาโอเคดันดันกระบะมาก่อนเร็ว เดี๋ยวเราจะ พอนให้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
รอดอย่าตีนะ
อ่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะแม่ควานก็นำคลิปนะคะ ของคุณแม่ใจดีที่มาเมตตาให้กับทั้งคนและช้างนะคะ มาฝากกันเนาะเพราะว่าคุณแม่ท่านไม่สะดวกที่เข้ามารับชมนะคะ แบบสดๆก็จัดอัดเป็นคลิปนะคะ ลงในช่องของน้องบุญรอดเอาไว้ให้นะคะ วันนี้กลับลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ